คนอีสานเยอะที่นี่ ภาษาอีสานอย่างอย่างอย่างพ่อภาษาอีสานว่าไงพ่อ
อีพ่อ
เฮ้ยถูกไหม พ่อนี่เรียกอีพ่อเหรอ เอ้าพ่อมึงเป็นตุ๊ดเหรอ ทำไมมึงเรียกพ่อว่าอีวะ พ่อนี่เรียกอีพ่ออ๋อพ่อ
อีพ่อ
แม่
อีแม่
เฮ้ย ใช่ไหม พ่อ
อีพ่อ
แม่
อีแม่
น้องสาว
อีหลา
จริงเหรอ อีลานี่นะ เฮ้ยอะไรวะ มันมันมันเกิดกรุงเทพเนี่ยอาจารย์เป็นคนพาไปคลอดที่ศิริราชอ่ะ แล้วมันมันพูดอีสานได้วะพ่อ
อีพ่อ
แม่
อีแม่
น้องสาว
อีหลา
เมีย
อีห่า
แล้วมันเสือพูดหน้านิ่งด้วย เมียอีหา โอ้ยไอเวนมีใช่มันใช่เหรอวะเนี่ย มันใช่เหรอเนี่ยกูกูงงกูสับสนเนี่ยกูจะได้กลับไปเรียกเมียที่บ้าน เป็นภาษาอีสานพ่อ
อีพ่อ
แม่
อีแม่
น้องสาว
อีหลา
เมีย
อีห่า
มันยังยืนยันคำเดิม ต้องเอาให้ยากกว่านั้นเมียน้อย
อีดอก